สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมจะเอาสาระมาให้ดูนะครับ มาให้ชมกันนะครับ ของสมเด็จปิดทองหลวงปู่พิมพาวัดหนองตางูนะครับ ปี 2491 เนื้อหามวลสารหลวงปู่ก็จะไปนำพิมพ์มาจากวัดระฆังนะครับ สมเด็จพวกนี้หลวงปู่จะไปเอามาจากวัดระฆัง จะมีทั้งหมด2พิมพ์นะครับ ที่เล่นหากันสากลจะเป็นพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับ อย่างแรกก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่ก่อนนะครับ พิมพ์ใหญ่ ส่วนตัวผม จะดูเส้นคอนะครับ เส้นคอจะเล็กลงนะครับ แขนจะเรียวๆเล็กๆนะครับ เห็นไหมครับ พอดีกล้องโทรศัพท์ผมมันไม่โฟกัสนะครับ นี่ครับ แขนจะเรียวๆ เส้นคอจะเล็กลงนะครับ เนี่ยครับ เส้นคอจะน้อยลงนะครับ บางลง แขนก็จะเรียวๆโยๆหน่อยนะครับ นะครับ นี่จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ที่ผมหยิบให้ดูเนี่ยครับ จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เอาฟอร์มสมบูรณ์มาให้ดูครับ ดูง่ายๆนะครับ อย่างถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่จะเนี่ยครับ อย่างที่ผมบอก เส้นคอจะเล็กลง พระจะสูงจะหนาๆหน่อยครับ ถ้าเป็นพิมพ์เล็ก เส้นคอจะติดชัดนะครับ นะครับ กล้องมันไม่โฟกัสนะครับ เนี่ยครับ เส้นคอจะเป็นเส้นใหญ่ติดชัดนะครับ องค์นี้ได้เนื้อมันๆเลยนะครับ ที่ผมเก็บไว้ศึกษา เนื้อจะถึงยุคเลยครับ ถือว่าสวยสมบูรณ์ เดี๋ยวนี้ก็หายากแล้วนะครับ ตอนนี้ สวยสมบูรณ์สภาพสวยๆ เดี๋ยวนี้หายากแล้วนะครับ ผมก็รับเช่าอยู่เรื่อยๆนะครับ สภาพสมบูรณ์ เนี่ยครับ ถ้าเป็นพิมพ์เล็ก เส้นคอจะติดชัดนะครับ พระก็จะแขนล่ำๆหน่อยนะครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์เล็กอีกองค์ที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็วัดง่ายๆเลยครับพิจารณาง่ายๆเลยนะครับถ้าเรามีไม้บรรทัดอยู่นะครับ พิมพ์ใหญ่จะสูง 4.0 นะครับ ถึง 4.2 4.0 ถึง 4.2 นะครับบางองค์ก็สูงมากถึง 4.1 4.2 นะครับ ถ้าเป็นพิมพ์เล็กนะครับ ความสูงจะประมาณ 3.8 3.8 ถึง 3.9 นะครับประมาณนั้น ถ้า 4.0 ขึ้นตีเป็นพิมพ์ใหญ่ได้เลยครับถ้าต่ำกว่า 4.0 ก็ เป็นพิมพ์เล็กหมดเลยครับ นี่คือคัดสภาพเนี่ยดูง่ายๆมาพิจารณานะครับ มาศึกษาให้ดูกันนะครับการแยกพิมพ์ เพราะว่าสมเด็จ เนื้อหามวลสารนี่เก่านะครับ มาจากวัดระฆังหลวงปู่นำมาจากวัดระฆังนะครับไม่ได้สร้างเองนะครับ ไปนำมาจากวัดระฆัง ก็จะมีราคาเล่นหากันนะครับปัจจุบันของปลอมเยอะมากนะครับ ของปลอมมีให้ เห็นเยอะมากนะครับ แบบนี้ดูง่ายๆเลยครับ เอามาให้พิจารณาดูนะครับแยกพิมพ์ เนื้อก็จะถึงยุคนะครับถ้าของ ปลอมหรือของเก๊นะครับ เนื้อจะ ไม่เหมือนแบบนี้นะครับ ลักทองจะหนากว่านี้นะครับ วัดง่ายๆเลยครับถ้าเป็น พิมพ์เล็กจะสูงไม่ถึง 4.0 นะครับถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่จะ 4.0 ขึ้นนะครับ นี่ครับ อันนี้เอาพิมพ์ใหญ่มาหลายองค์นะครับ เป็นพระที่ผมเก็บสะสมสวยๆไว้นะครับ ดูง่ายๆครับ ครับเอา ไว้เพียงเท่านี้ครับศึกษาร่วมกันนะครับพี่ๆ ครับสวัสดีครับ